Furby Family สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กับช่อง Fleurby Family
ค่ะ เราจะไปไหนกันคะ
ทะเลทัวร์โรงเรียน
ไปทัวร์โรงเรียน school tour โอเคค่ะ ไปกันเลย เราไปเจอกันที่โรงเรียนเนาะ เราจะมาเยี่ยมชมห้องของเฟอร์บี้กันนะคะ วันนี้เขาเปิดให้ผู้ปกครองขึ้นดูได้ เราไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ไปดูห้องกันเลย ปกติหนูเดินขึ้นทางนี้เหรอคะ อ่า อันนี้ชั้นอะไรคะ
ชั้น
ชั้นสอง
หนึ่งค่ะ
ชั้นหนึ่งเองเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ นับหนึ่งเลยเหรอ นับหนึ่งแบบนี้เหรอคะ อ๋อ เดินขึ้นหนึ่งชั้นแล้วก็มาขึ้นลิฟต์เหรอลูก ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ รอขึ้นลิฟต์นะคะนี่ เขาก็จะเดินขึ้นหนึ่งชั้นแล้วก็มาขึ้นลิฟต์ ปกติหนูได้เดินขึ้นลิฟต์ไหมลูก ได้ได้มาขึ้นลิฟต์ไหมหรือว่าเดินขึ้นเอา
ปกติเดินเองเดินขึ้นลิฟต์แต่ถ้าเกิดไปกับครูขึ้นลิฟต์
อ๋อเดินเองเหรอลูก นี่วันนี้ก็มากับตังตังด้วยนะคะ อยู่ห้องเดียวกันใช่ไหมคะลูก ห้องเพชร
สองพันหก
สองทับหกเพชรกรพิทักษ์ อันนี้ก็ถึงห้องเรียนหนูแล้วเหรอคะลูก ห้องเรียนหนูอยู่ทางไหนคะ
ใช่ ทางนี้ค่ะ
ป่าพาหมาม้าเดินไปเร็ว นี่ห้องเรียนของเฟอร์บี้นะคะ ตัวหนูอยู่ไหนคะลูก อ๋อ โอ้โหข้างหลังเลยเหรอคะ อันนี้เป็นห้องเรียนหนูเหรอคะลูก ต่างๆ ต่างๆนั่งตรงไหนคะ เอ้าจำที่ตัวเองไม่ได
นี่อันนี้โต๊ะสอบตัง
้ ต่างๆนั่งหน้าเหรอ
อันนี้โต๊ะสอบตังๆแต่หนูสอบตังนี่
อ๋อ อ๋อ
แต่นั่งปกติหนูนั่งนู่น
อ๋อ ต่างๆย้ายบ่อยเหรอคะลูก <laughs> เฟอร์บี้เคยย้ายไหมคะ เคยย้าย
ไม่เคย
ยังไม่ได้เคยย้ายเลย อันนี้นะคะ เป็นห้องเนาะ ห้องเรียนของเฟอร์บี้กับตังตังนะคะ นี่ นี่นะคะโอ้
เราทำผิดด้านทำเองผิดด้านเลย
ย สีสันสดใสเลยใช่ไหมลูก
ใช่
สีสันสดใสเลยห้องเรียนอะมี เอ บี ซี ด้วย โอ้ สวยจัง
ถ้าไม่รู้
หมาม่าขอมานั่งเรียนด้วยได้ไหมคะ
ตอนสอบไม่ได้วิ่ง
ได้ไหม ได้ไหมคะ จะไปเล่นเครื่องเล่นเหรอคะลูก โอ้เครื่องเล่นอะไรคะ หาลูก
นู่น
ข้างล่างเหรอ
ชั้นสอง
ชั้นสอง ใช่เหรอ อันนี้ก็เป็นบริเวณชั้นด้านนอกห้องเรียนของเฟอร์บี้นะคะ เป็นชั้นชั้นสามใช่ไหมคะลูกหนูอยู่ชั้นสามใช่ไหมคะ นี่ก็จะมีบันไดตรงกลางอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดินก็จะกว้างขวางมากเลยนะคะ <laughs> นี่ มิดก็จะพามาเล่นเกมนะคะ เฟอร์บี้ อุ๊ย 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 นี่ สวยจังเลยอ่ะเฟอร์บี้ เฟอร์บี้เคยมาเล่นไหมตรงเนี้ย นี่มีสัตว์แล้วก็มีอะไรอ่ะ เด้งเด้งอ่ะ อ๋อ อุ้ย นี่เฟอร์บี้กับตังๆก็ขึ้นไปแล้วนะคะ อ่า อืม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อุ้ย
มันยอดมาก
<laughs> ว่าแล้วทำไมอยากมาโรงเรียนดูสิเฟอร์บี้
หนูตั้งตังกระโดด
เฟอร์ สนุกไหมคะ อุ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องแบบ กิจกรรมพิเศษนะคะแบบ ไว้ให้เด็กๆเล่นกัน
อุ้ยลงแอร์เลย
เราก็จะเดินลงไปชั้นล่างนะคะจากห้องเฟอร์บี้เดินลงไปอีกชั้นหนึ่งเป็นบันไดตรงกลางนะคะเป็นบันไดวน แต่อ้าวต่างๆตามหาของกินซะแล้ว <laughs> ต่างๆลูก <laughs> เด็กสองคนนี้เฟอร์บี้เอาไหมคะ
เอาไหมคะอาหยิบกินเลยลูก
หยิบได้เลยค่ะลูกอ๋อมีขนมแจกด้วยค่ะ
ตั้งตังจะไม่พอ
<laughs> มีน้ำด้วยหนูไปเลือกน้ำสิลูกเฟอร์ อ่าเด็กๆก็ได้กินนี่นะคะข้างล่างก็จะมีของเล่นด้วยสวยมากเลยค่ะนี่ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รอบๆก็จะเหมือนอบอุ่นมากเลย ไหนเฟอร์บี้ได้อะไรมาคะ อุ้ย อร่อยไหมลูกตังอร่อยไหมคะ อุ้ยตังเอาสองอันเลยเหรอ <laughs> ตัง <laughs> เอาไหมคะเอาไหมคะลูก วันนี้เราก็มาทัวร์ห้องเรียนของเฟอร์บี้นะคะ เราก็เห็นแทบทุกซอกทุกมุมแล้วแถมยังได้กินน้ำกับขนมของอร่อยอีกนี่ต่างๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อไหมคะลูก
กินอันนี้หมดแล้ว อืมค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ